วันนี้พบกับช่องพี่ต้นหอมอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะมาทำชุดอวกาศกันค่ะ
ขั้นแรกเราทำอะไรก่อนดีลูก
face shield ค่ะ
อ่า เราทำยังไงดีคะ
อย่างแรกนะคะที่เราต้องทำก็คือเจาะรูตรงไม้บรรทัดสองรูเพื่อใส่หนังยางเข้าไป
เราทำยังไงอะคะ
อ๋อเอาอันนี้ใช่ไหมคะมาใส่ตรงนี้เอาหนังยางมาใส่ตรงนี้เพื่อที่เราจะเอาตรงนี้นะคะไปใส่
มาผูกกับอีกด้านหนึ่ง
ใช่ค่ะจะได้
อ่าเรามาเริ่มทำกันเลยลูก
นี่
ลูกเสร็จไหม ได้ไหม ติดสกอตถุงพลาสติกกับไม้บรรทัดได้ติดกัน อ่า แล้วก็ อ่า ไปก็โค้งเข้าหากันนะคะ เออ โค้งเข้าหากันนะคะ แล้วก็ผูกนะคะ
เสร็จแล้วนะคะทุกคน นี่
ใส่ดูสิคะ
ค่ะ
ได้ <laughs> อ่า เราไปใส่ทำชุดอวกาศกันดีกว่า
ค่ะทุกคน วู้
ใส่ชุดกันเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ใส่เสื้อกันก่อนแล้วใส่แมสเลยลูก
ค่ะ
จะเป็นชุดอวกาศได้อะ
ไม่รู้ค่ะ
อ่า ใส่หัว ใส่หัวดูดิ
อืม
เป็นมนุษย์อวกาศ พี่หอมจะเป็นมนุษย์อวกาศ โอเค โอเค อ่า เรียบร้อยแล้วเหรอคะ พี่หอมเริ่มเป็นมนุษย์ต่างดาว ชุดป้องกันโควิดเวลาไปซื้อของ
ใช่ค่ะ เหมือนพี่หอมกำลังจะไปซื้อของเลย
อ่า ผูกเรียบร้อยแล้วเหรอลูกที่คอ อ่า ผูกไว้เป็นโบเลยลูก เอาแว่นนะคะ ต้องใส่แว่นไหม
ใช่ค่ะ
พี่หอมเหงื่อแตกแล้วลูก <laughs> ดึงได้ไหมคะ อ่า ผูกไว้ใต้คางค่ะ เออ สวยสวย สวยค่ะ ออกไปตลาดได้สบายแล้วลูก อ่า ผูกเลย
เราไม่ต้องห่วงโควิดอีกแล้วค่ะ เพราะว่า
ใช่
เราได้ใส่ชุดอวกาศและเราได้ออกไปนอกโลกอวกาศด้วย
เพราะชุดเราจัดเต็มมากเลยนะ
ใช่ค่ะ
<laughs> ได้ไหมคะ
ค่ะต่อไปเราจะใส่ถุงมือกันนะคะ
ใส่ถุงมือด้วยค่ะ อ่า เสร็จแล้วนะคะ อ้าว เราไม่ใส่ไอ้นี่เหรอคะพี่ต้นหอม
เฟซชิล
อ่า ใส่เฟซชิลด์ <laughs> ใส่ได้ไหมคะ ใส่ได้ไหมลูก <laughs> ใช่เลย พี่หอม อ่ะยืนสิคะ ไหนไหนไหนดูพี่ต้นหอมหน่อย ถอยหลังหน่อยค่ะ เอาแล้วเท้าอ่ะลูก <laughs> นี่คือชุดที่พี่หอมจะไปซื้อของที่ตลาดนะคะ
ใช่ค่ะพี่ต้นหอมจะไปซื้อของที่ดาวอังคารค่ะ
นี่คือชุดที่พี่หอม
ใส่ ภายนอกออกจาก
จะไปซื้อของนะคะ
ใช่ค่ะทุกคน
หันหลังหน่อยหันหลังหน่อยอื้อหือปลอดภัยแน่นอนใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะเราจะไม่มีโควิด
เราเราต้องปิดต้องปิดแมสต้องปิดแมสลูกเออนี่แหละใช่เลยลูกใช่เลยโอ้โหปลอดภัยแน่นอนลูกใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แต่ว่าเด็กๆออกไปแหล่งชุมชนไม่ได้ใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
อันตรายเนาะอันนี้เราแต่งตัวแบบว่าให้เพื่อนๆดูเฉยๆใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะทุกคน
นี่นะคะชุดอวกาศพี่หอมค่ะปลอดภัยแน่นอนเลย
ใช่
ก็ใส่รองเท้าหน่อยก็ดีนะลูกโอ้โหดูรองเท้าพี่หอมก่อนเดี๋ยวดูรองเท้าดูรองเท้าพี่หอมก่อนนะคะอือหือดูชุดนี่เสื้อกันฝนเมื่อตอนหน้าฝนนะคะโอเคปลอดภัยแน่นอนใช่ไหมลูกปลอดภัยไหมบอกเพื่อนๆนี้
ใช่ค่ะ ฮะ
ปลอดภัยไหมคะแบบนี้
ปลอดภัยค่ะทุกคน
<laughs>
ถ้าลงถ้าเราไปไหนอ่ะเราจะไม่โดนอะไรเลยเพราะว่าเราใส่เตรียมตัวค่ะ
ค่ะ ไป <laughs> ชุดพี่หอมโอ้โหดูพี่หอม ชุดป้องกันโควิดใช่ไหมเนี่ย เหนื่อยไหมลูก มาเร็วมาเร็ว มาเร็ว <laughs> พี่หอม ฆ่าเชื้อโรคได้สบายเลยเพราะอะไรรู้เปล่ามันร้อนลูก
เหนื่อยมาก
ชุดอบไหมลูก
อบค่ะ
มันฆ่าเชื้อโรคได้เลยใช่ไหมใช้ได้ไหมพี่ต้นหอมว่าใช้ได้นะ
ช่วยช่วย
ได้นะเดี๋ยวเวลา
ไม่ได้ไม่ได้แบบ
เวลาแม่ไปตลาดเดี๋ยวแม่ใส่ชุดนี้ไปนะ ดีไหม
ดีค่ะ
ไป
ช่วยได้แบบสุดๆเลย